สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนแล้วกันนะครับสู่ช่องเล็กๆของเราเนาะ LSW แฟนผีครับเพจของเด็กผีสายอวย หลังจาก เราหัวเสียมาประมาณ 2-3 วัน <laughs> คืนนี้ครับ UCL เนาะนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไปเยือน บาเยิร์นมิวนิกที่เยอรมนี ต้องบอกได้เลยว่า จะรอดไหมวะ <laughs> UCL นัดแรกครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คืนนี้เนาะนะครับผมเราจะไปเยือน บาเยิร์นมิวนิกเรามาดูความพร้อมครับ เรามาดู feedback หลังเกมไบรตันที่ผ่านมา ในความคิดของผมเองนะ อาจจะมีความคิดของเพื่อนๆด้วย บางคนนะครับ เราไปดูตัวพร้อมกันดีกว่า ตัวพร้อมยังเหมือนเดิมเนาะนะครับผมมี ใครบ้างอะเอาคนที่ไม่พร้อมแล้วกัน คนที่ไม่พร้อมแน่ๆก็คืออัมราบัตที่ย้ายมานะครับ ผมว่าเกมนี้ก็ยังนะ ยังมีอาการบาดเจ็บที่ติดมาจากทีมเดิมอยู่ เพราะฉะนั้นอัมราบัตไม่เห็นแน่ๆนะครับผม ราเฟลวารานไม่ได้ติดทีมไปด้วยนะครับผมมีใครบ้างอีกวะ ซานโชยังโดนอยู่นะครับผมอันโตนี่ยังไม่จบเรื่องคดีความ มี แดนกลางเราขาดใครบ้างเมสันเมาส์รู้สึกว่าได้ไปมั้ง ได้ไปอยู่แหละ หรือไม่ได้ไปวะเมสันเมาส์ยังเจ็บอยู่เห็นแวบๆยังเจ็บอยู่ยังไม่ได้ซ้อมนะครับผม ทุกคนนอกเหนือจากนี้พร้อมและมีหนึ่งตัวที่ อาจจะเป็นข่าวดีของแฟนผีก็ได้ แฮร์รี่แม็กไกวร์ครับไม่ได้ติดทีมไปด้วย เป็นข่าวดีสำหรับผมเองนะทุกคนผมไม่รู้เป็นข่าวดีสำหรับผมเองแฮร์รี่แม็กไกวร์ไม่ได้ติดทีมไปด้วยนะครับแล้วก็ ในเกมที่เราจะเจอกับบาเยิร์นมิวนิก <coughs> เรา เขาเรียกว่าไงวะ เหมือนเราโดนโหมกระหน่ำมาด้วยข่าว ของแอนโทนีด้วยข่าวของซานโชแล้วยังไปแพ้ไบรตันอีก มันเป็นอะไรที่ย่ำแย่มากสำหรับจิตใจแฟนผีนะตอนนี้ คือแฟนผีตอนนี้คือแบบใจต้องแข็งอะแข็งมากๆเลยนะถึงจะดูทีมต่อไปได้เชียร์ทีมต่อไปได้แต่สำหรับผมแล้วมันไม่ได้ครับ เราต้องเชียร์ต่อถึงจะแย่ยังไงเราก็ต้องเชียร์ ดีไม่ดีเราก็ต้องเชียร์เพราะเราเชียร์ทีมนี้แล้วครับเราไม่สามารถเปลี่ยนทีมเชียร์ได้ ผมอาจจะบ่นนิดบ่นหน่อยบ้างหลังเกมไบรตันนั้นเล่นแย่จริงๆเรามาดู11ตัวจริงที่คาด หวังแล้วกันไม่ใช่คาดว่าเลยคาดหวัง สำหรับตัวผมเองนะที่จะเห็นเอริกเทนฮากจัดทีมแบบนี้ เนาะนะครับผม ผู้รักษาประตูยังคงเป็นคนเดิมแหละอันเดรโอนาน่าเขาซื้อมาแพงเขาต้องใช้นะครับแล้วก็อาจจะโดนวิจารณ์ไปบ้างในเกมที่เจอกับไบรตันสำหรับผมเองนะ ดูไม่ดีเลยอะเกมกับไบรตันสำหรับอันเดรโอนาน่า คู่เซนเตอร์ผมว่ายังเป็นคู่เดิมนะ ก็คือริชาร์ด ลิซันโด มาร์ติเนสครับ จับคู่กับทางวิกตอร์ ลินเดเลิฟเพราะว่าแฮร์รี่แม็กควายไม่ได้ไป ราฟาเอล วารานเจ็บ ก็เรียบร้อยครับ เหลือคู่เดียวก็คือริชาร์ดกับ ลินเดเลิฟดูซิมันจะโดนยังไงบ้างนะ แบ็กซ้าย เลกิลอนเล่นดีนะ เลกิลอนเล่นดีสำหรับผมนะ เล่นได้โอเค ไม่ได้แย่ แต่ไม่ได้ดีมาก เล่นอยู่ปานกลาง สำหรับเซกิโอเลกิลอนนะครับผมแบ็กซ้ายเป็นเรกิลอนครับแบ็กขวา เราต้องมารอลุ้นว่าเอริกเทนฮากจะเน้นไปแบบไหนครับ เน้นเกมรุกไหมเน้นเกมรุกใช้ดาโลครับ เน้นเกมรับใช้อารอนวานบิซาก้าแต่สำหรับผมเองผมอยากให้วานบิสลงมากกว่าดาโลนะตอนนี้นะ ผมรู้สึกว่าฟอร์มของวานบิซาก้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกมรับการเติมเกมรุกเขาก็ดูดี ในระยะที่ผ่านมานะครับ ตรงกลาง เราก็ต้องมารอลุ้นว่าเอริกเทนฮากครับจะใช้เป็น diamond เหมือนกับเกมเจอไบรตันหรือเปล่าแต่สำหรับผมเองนะ มันเหมือน สิ่งที่ เอริกเทนฮากลองไปแล้วแต่มันไม่ได้ผลอ่ะ ก็น่าจะยังก็ไม่ใช่น่าจะยังสิก็น่าจะไม่ใช้แผนนั้นต่อไหมเอริกเทนฮาก ผมคิดว่าเอริกเทนฮากไม่น่าจะใช้แผน diamond ต่อนะ น่าจะกลับไป loop เดิมไม่ใช่ loop เดิมสิน่าจะกลับไปใช้แผนเดิมนะครับก็คือ 4-2-3-1 คู่หูแดนกลางผมยังยึดเป็นตัวเดิมอยู่คือคาเซมิโร่กับทางคริสเตียนอีริกเซน อัมราบัตยังไม่พร้อมเมสันเมาเจ็บ นะ ก็น่าจะเป็นคู่นี้นะครับส่วนเบอร์ 10 ก็ต้องเป็นทางบรูโน่ แฟร์นันเดสครับ ทีเนี้ย ตรงหน้า3คนตำแหน่งปีกขวาคือตำแหน่งที่ตัดสินใจยากมากสำหรับผม ปีกซ้าย กับปีกขวาตัดสินใจยากมากหน้าเป้าเป็นราวุธฮอยลุนตัวเดิมเลยฮอยลุนยืนปักเลย ซ้าย จะใช้มาคาราฟอร์ดไหมแล้วขวาเป็นทาง ฟาคุนโดไหมหรือ ซ้ายเป็นทาง กาดาโชขวาเป็นรอดฟอร์ดไหมก็ต้องรอลุ้นว่าเอริกเทนฮากมองใครเป็นตัวจริงมองใครเป็นตัวสำรองในเกมกับบาเยิร์นมิวนิก นะ ส่วนคนที่ลงมาแล้วทำประตูได้ในเกมเจอไบรตันอย่างฮานิบาลเบลลี่ผมว่า เขายังไม่ได้เป็นสตาร์เป็นตัวจริงเร็วๆนี้หรอก เอริกเทนฮากมองบทบาทของเจ้าหนูคนนี้อีกแบบหนึ่งนะผมคิดว่าน่าจะเอาลงมาเปลี่ยนเกม เป็นตัวสำรองเอาลงมาเปลี่ยนเกมเป็นตัว support ให้พี่ๆเติมพลังงานใน การเล่นครึ่งเวลาหลังๆมากกว่าสำหรับฮาร์บาลเบลลี่สำหรับผมนะ ก็ต้องมารอลุ้นกันครับว่า3ตัวแดนหน้าเนี้ย ไอ้4คนเนี้ยใครจะสลับกันลง ไม่ใช่4ดิหน้าเป้านี่ฮอยลุนแน่ๆ3ตัวเนี้ยปีก3ตัวที่เราเหลือเนี่ยมาคารัสฟอร์ดกานาโชนะครับผมกับทางฟาคุโดเปเยสตี้ ต้องมารอลุ้นกันครับ คืนนี้เจอกันเพื่อนๆ ตี 2 บาเยิร์นมิวนิกที่บ้านเขาด้วย เราจะรอดไหม <laughs> ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้ครับผมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกผมทีนะครับสวัสดีครับ